สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาอาการปวดฟันแบบง่ายค่ะ เพียงแค่ สามถึงห้า นาที อาการปวดฟันก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ วัสดุมีแค่สองอย่างค่ะ หาได้ในครัวเรือนค่ะ อันดับแรกนะเพื่อนๆนี่ก็คือกระเทียมที่เราใช้ประกอบอาหารค่ะ กระเทียมนี้นะคะ จะมีส่วนทำให้ฟันของเราแก้ปัญหาอาการปวดฟันได้ เพราะว่าในกระเทียมเนี่ยค่ะ เขาจะมีตัวที่ทำให้ยับยั้งในการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ช่วยเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ อันที่สองค่ะ ก็คือเกลือแกงค่ะ เกลือแกงนี้นะคะ จะช่วยเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากได้ค่ะ เพราะว่าเกลือนี้นะคะ เขาก็จะนำไปเป็นส่วนผสมของยาสีฟัน ก็ทำให้ปากของเราสะอาดขึ้นค่ะ เมื่อนำส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้มาผสมรวมกันนะคะ จะทำให้อาการปวดฟันของท่านหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เราก็เลือกใช้กระเทียมเพียงแค่หนึ่งกลีบค่ะ แล้วก็จะแกะเอาเปลือกกระเทียมออกนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำไปตำหรือว่านำไปบดหรือว่านำไปคลุก ทุบๆๆนะคะ แล้วก็ใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับเกลือค่ะ อันนี้เราก็จะนำไปตำก่อนนะคะ เพียงแค่กลีบเดียวกับเพื่อนๆกลีบเดียวหายเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ครกในการมาตำหรือว่ามาโขลกให้ละเอียดนะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการบดก็ได้นะ หรือว่าสับให้ละเอียดก็ได้ค่ะ แต่ครกที่เพื่อนๆใช้น่ะจะต้องล้างให้สะอาดนะคะ จะต้องไม่มีคราบของพริกนะ ค่ะ อันนี้เราก็ตำละเอียดแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำกระเทียมมาใส่ในภาชนะค่ะ จะเป็นถ้วยหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตำละเอียดเสร็จแล้วนะ อาการปวดฟันนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยเป็นนะจะรู้ว่าทรมานมากค่ะ บางท่านนะปวดตอนกลางคืนค่ะ นอนไม่หลับเลยค่ะ เหมือนพี่แรมนะ เวลาปวดฟันเนี่ยจะทรมานมากค่ะ ในช่วงกลางคืนนะ นอนไม่หลับกันเลยค่ะ ในช่วงดึกๆนะ ประมาณตีหนึ่งถึงตีสามนะคะ จะปวดมาก แล้วเราก็นอนไม่หลับเลยค่ะ พี่แรมก็จะลุกขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะ ก็คือตำกระเทียมใส่กับเกลือค่ะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการรักษาอาการปวดฟันเบื้องต้นได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ ปวดฟันน่ะ ลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ อ่า แล้วเราก็ นำเกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราก็จะกะเอานะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่แค่ปลายช้อนค่ะ แล้วก็นำมาผสมคลุกเคล้ากันนะคะ ให้เกลือกับกระเทียมเนี่ยค่ะ คลุกเคล้ากันให้เข้ากันดีๆนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อาการปวดฟันนะคะ ถ้าหากว่าเราปวดฟันนะ มันจะทรมานมากค่ะ ถ้าใครไม่เคยปวดก็จะไม่รู้จักเนาะว่าอาการปวดฟันทรมานมากน้อยแค่ไหน สำหรับพี่แรมนะคะ อาการปวดฟันน่ะ ก็คือพี่แรมจะทรมานมากนะ ในช่วงตอนกลางคืนตอนดึกๆนะคะ บางทีเราก็ไปหาหมอไม่ได้เนาะในช่วงดึกๆเนาะ อืม เราก็ทำวิธีนี้ อ่า ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ อืม นี่ค่ะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใช้ประมาณช้อนชานะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ แบบนี้นะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทำการอุดฟันนะ เราก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อแปรงฟันให้สะอาดแล้ว เราก็นำกระเทียมแล้วก็เกลือที่เราผสมกันเสร็จแล้วน่ะ ไปอุดซี่ฟันที่เราปวดค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาที อุดไว้ก่อนแล้วก็อมไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เรานำน้ำสะอาดมาบ้วนออกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะ อมไว้แบบนั้นประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆยังไม่หายปวดนะ เพื่อนๆก็ทำซ้ำประมาณ สาม ครั้งค่ะ เมื่อเรานำไปอุดซี่ฟันที่ปวดนะคะ ก็จะมีอาการ ร้อนนิดนึง แสบนิดนึง แล้วก็เค็มนิดนึง เพื่อนๆก็อดทนเอานะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็จะหายปวดค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าหากว่าใครที่ฟันผุมากนะคะ ถ้าทำแล้วยังไม่หายเพื่อนๆก็รีบไปหาหมอนะคะ อันนี้แก้อาการปวดฟันได้ดีค่ะ เพื่อนๆก็ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้ค่ะ สำหรับวันนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่ LadyBanna มาตลอดค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้กันได้ค่ะ อาการปวดฟันของท่านก็จะหายทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่แรมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ